อ้ายคิดว่าแป้นนี่จักแผ่นทั้งหมดนี่ อันอ้ายบอกดีๆดูอ้ายอ้ายปู้ได้บ่คิดว่าอ้ายเฮ็ดได้บ่
ได้อยู่พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะ
โดย
ก็บ่แม่นว่าสิงงสิงามซ้ำเฮาอยู่ได้น้อยต้นเนาะ
โดย
นี่นี่จะมานับเบิ่งต้นนี้หั่นอ้าย จักแผ่นนี่ นับขึ้นดู หก
เจ็ด
จักตอกในจักโคนจังสิพ่อหน้าเจ้า
บ่ฮอดโคน
บ่ฮอดโคน
โดย
อืม เพราะว่าได้ข่าวบ่หลายเนาะ
เขามางาม
เออ แปดแปดสิบแล้วนี่
แปดสิบผู้
มาต้องมาต่อได้สองต่อ
ปาดเอาใหม่เจ้าได้
ได้เอาใคร
ต้นเช้าพัดบ่
ว่าคุณมือนี่มันมีแล้วมีต้นละแสนนะคุณมือนี่
ต้นละแสนพุ่น
แม่นนะ
ต้นละแสนก็ซ้ำเจ้าปาดให้แล้วต้นหน่อยๆหนึ่งเศร้าหน่อยๆก็เศร้าละแสนเขาขายมันบ่ลมบ่ไอ้ต้นนั่นนี่ฮะ บ่ลมเอ้าอีหยังอันนี้คือหยัดไว้อันนี้หยัดไว้ซังอันนี้ฮะ
บาง อันนี้มันเอาพันมันออกเลย
ฮะ บ่อนควันมันออกใส่เบิ่งดูเจ้าดังไพ่แบบใดนี่ฮะ นั่งแบบนี้เลย
โดย
ลืมถามสางเลยเด้ ลืมถามว่าอันไม่สี่แปดจักโตประมาณว่า กราบสวัสดีและ สบายดีบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาว บ่ว่าพ่อๆแม่ๆอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวสัญญาเช่นเก่าเช่นเคยอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะก็คือมื้อนี้บ่าวสัญญามาที่บ้านไอ้ต้นหรือว่าเฮือนไอ้ต้นเนาะทุกคนเฮาจะมาไล่แป้น แป้นแอมแล้วก็แป้นปูเนาะทุกคนว่ามันสิตกราคาหลายปานใดเนาะแล้วก็ทั้งตรงทั้งคือค้างเนาะทุกคนเฮาก็จะเบิ่งให้ ละเอียดละอ่องในมื้อนี้เนาะไปก่อนอื่นไปรับชมนำกันเลย เปิดภาพมาก็อยู่ที่บ้านไอ้ต้นเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เนาะ โอ้ถือว่าเต้าเพิ่นโบกแล้วไปที่หำหอยแล้วทุกคนเอ้ย ก่อนอื่นสิเข้าไปหาอ้ายกับเอื้อยเพิ่นเนาะเอาสบายดีเด้ออ้าย
สบายดี
สบายดีเอื้อยสบายดี
สบายดี
โอ้โบกข้างไปได้เต้าหันเมื่อวานนี่คือว่าหยังอยู่
วันเสาร์นี่
โบกเมื่อเช้านี่
โดย
ปาดเถอะทุกคนเลย เพิ่นกระโบกโบกจะคนอันนี้ฮะ
นั่งไหม
สองคน
กับเมีย
โดย
นั่งไหม
อื มอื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 ม อันทางเฮามาในมื้อนี้เนาะก็คือทางเฮาอยากให้เจ้าไล่เบิ่งใหม่นี่อายจักโตนับเบิ่งดู เพราะว่าเฮาสิเกาะออกเด้สิเกาะออกอีกห้องหนึง นี่ไหลตรงนี่ไหลล่องเบิ่งจักโต เจ้าคิดว่าโดยนี่นี่ตรงอันนี้นี่
หนึ่งสองสามสี่
นั่นเลย
ห้าหกเจ็ด
เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทุกคนเนาะ แปดตัวนี้ แปดทุกคนแปดและเก้าสิบสิบโตเนาะ หมายประมาณว่าสี่เมตรนี่สิบโตทุกคนเลย หรือว่าสามเมตรก็ได้เนาะไอ้ต้นเนาะ นี่มาห้องนี่หนะไอ้ และ ไอ้คิดว่าแปดนี่จะแผนทั้งหมดนี่ อันไอ้บอกดีๆดูไอ้ไอ้ปู้ได้บ่คิดว่าไอ้เฮ็ดได้บ่
ได้อยู่พอได้
พอได้อยู่เนาะ
โดย
ก็บ่แม่นว่าสิงงสิงามซ้ำเฮาอยู่ได้เนาะไอ้ต้นเนาะ
โดย
โดยโดยทุกคนเลย แป้นนี่ก็ ไล่เบิ่งดูอ้ายในห้องนึงนี่มันถึกจักอันแป้นปูนี่บ่าวสัญญาสิสั่งมาเลยนับเบิ่งดู
อันนี้เมื่อมันมีสาม
เฮานับเอาห้องตัวนี้ก็ได้ เท่าไหร่ก็
สาม
เศร้า
โดย
ฮอดบ่เศร้าหนึ่งนี่ สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดเด้นี่เฮาสิเกาะห้องหนึ่งนี่เด้ไอ้ต้น
โดย
เฮาสิมาปู้ทางนี้เด้
นี่ฮะเราเจอเลย เราเจอไป
สิบเอ็ด สิบเอ็ดแลอัน ตัวที่เฮาเกาะออกไปผลมันก็กว่าอีกแล้วเนาะ
โดย
ประมาณว่าสิบห้าสิบหกเนาะ
โดย
สิบหกทุกคนเลย แป้นนี่บ่าวสัญญาสิเอาสิบหก สิบหกอันนั้นแผ่นแป้นปู และตัวนี้นี่เท่าไรก็เฮานับกันนี่ ผู้ที่เป็นสิบ
แปด สิบ
สิบเปลี่ยนอยู่เทิงเด้
โดย
อยู่เทิงกับในขางหันทุกคนผู้ที่เป็นสิบ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ผู้ที่เป็นสิบแปดแป้นบัดนี้แป้นนี่จักแผ่นอ้ายเจ้าคิดว่า
เป็นอ่ะ
โดย จะไล่เบิ่งดูไล่เป็นอยู่บ่
บ่เป็นได้หลาย
บ่เป็นเนาะ
โดย
นี่นี่จะมานับเบิ่งต้นนี้หั่นอ้ายจักแผ่นนี่ นับขึ้นดู หก
เจ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ประมาณสิบสองเนาะ
โดย
สิบสองก็มาไล่เบิ่งโอ้หมดไล่เติบได้ตนเลย
โดย
ทั้งอ้ายเพิ่นไล่บ่อยากเป็นเนาะทุกคนเนาะ เจ้าไปหาสางมาดู ให้เพิ่นไล่ให้และคอยสิให้เจ้าแอมเอง เจ้าว่าไปไล่ให้ค่อยแน่บาทเดียว เนาะทุกคนให้สางไล่ให้เนาะ เพราะว่าทั้งบ่าวสัญญานี่ก็ไล่ให้เพิ่นก็ได้อยู่แต่ว่าบ่คือแท็กแมททุกคนเนาะ เฮาแท็กแมทนี่เฮาจะไล่เบิ่ง อันนี้ก็เฮือนเพิ่นนี่ก็จะเซ่แหละได้ทุกคน จะเซ่แหละแต่ว่าเฮาจะได้อยู่แบบว่า อยู่ธรรมดาเนาะทุกคนเนาะอยู่ให้เพิ่นเนาะ จักตอกยังเอื่อยนี่ฮะ
จับตา มัดเขา
จักตอกมัดเข่า
โดย
เข่ายังบ่ทันได้สุกจักแหละ
ยัง
ยังเนาะทุกคนเนาะ ว่าจะซื้อลูกป้าให้เจ้ากะ บ่ได้ซื้อซ้ำมันบ่มีขายมันเวียดนามเนาะเอื่อยเนาะ
เบิดยา
เวียดนามแหละเพิ่นว่า จักตอกในจักโคนจังสิพ่อหน้าเจ้า
บ่ฮอดโคน
บ่ฮอดโคน
โดย
อืม เพราะว่าได้ข่าวบ่หลายเนาะ
เขามางาม
ปีนี้กับปีกายนี่ตัวได้เป็นกว่ากัน
เป็นปีกาย
ปีกายนี่เป็นเนาะ
ปีนี้มันมันมางาม
เพิ่นว่าเป็นปีกายนี่ทุกคนปีนี้บ่อยากงามเนาะ
โดย
บ่อยากงาม มีแต่ทางเฮาก็สิให้ไอ้ต้นเฮ็ดเองทุกคนเนาะก็สิซื้อแป้นมาให้เพิ่น แต่ว่าให้สร้างไลให้ซื่อๆเนาะทุกคนเนาะ สร้างไลให้แน่ ไลแป้นให้แน่แป้นแอมแน่ สร้างมาแล้วทุกคนเลย ให้สร้างไลให้ ไลให้ไอ้ต้นแน่ สิให้เพิ่นแอมเอง
เอง
โดยแต่ว่าไลแป้นให้แน่ห้าเจ้าไลให้แน่
เออไป ดึง
เอาเอา ทุกคนเลย ว่ามันสิถึกจักแผน
สองร้อย สิบ สิบเอ็ดแผ่นสิบเอ็ด ถึงถึง สิบห้าแผ่น
บ่ร้าไหลหมดนี่
เออเดี๋ยวสิบห้าสามสิบ
ทางนั้นก็ออกอีกห้องหนึ่งได้
เออ
ก็ออกห้องหนึ่งทางนั้นทางเนื้อฮะ
ตัวเจ้า
ไอ้ต้นเช้าซ้ำน้ำเจ้าหันไม่บ่หมุงเขาคาย
หก ข้างหน้านี่แดงหมดบ่
ทางนาฮะ ทางนาหันเบิงเบิง
ข้างหน้าแดงก็หกสิบแผ่น
เข้ามาในแอมหกสิบแผ่น
นั่น
ถึงก็ออกได้
เออแต่เกาะอะไรทั้งเกาะ
บัดแป้นปู้ได้สัน
เป็นปูเป็นปูอย่างไรเป็นปู
เบิ้งทางนาในบาสนาสิเบิ้งเนาะทุกคนเนาะ เออแอมแอมทางนานี่
กันว่าแอมเนี่ย
แอม
เจ็ดสิบห้า เออ เป็นแปดแปดสิบเลยนี่
แปดสิบผู้
มาต้องมาต่อได้สองต่อ
บ่ห้องนี่เจ้าบริแอมห้องนี่
คือเราไม่ได้แอมก็ได้แต่ เจ็ดสิบเท่านั้นแหละ
เพราะว่าห้าสิก็ออกอยู่พีเด้ห้องหนึ่ง
ส่วนการไล่ทั้งต่อคนไล่ทั้งต่อออกเขาเขาผีได้
โดย
นั่น
แล้วก็ทั้งแอมข้างนั้นได้
นั่นแหละว่ะ
อ๋อ
เรื่องมัน
ประมาณเท่าไรก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
สั่งมาก่อนเจ็ดสิบข้ามาพ่อก็สั่งเพิ่มคือว่าเนาะ
นั่นแหละ
อ๋อ
ไปปูว่าเจ้าจะออกเท่าไรสองเมตรห้าสิบก่อน
ซ้ำซ้ำเก่านี่จับด้วยต้นเท่าไร
แปดหน้าเช้าได้เลยแปดหน้าเช้าได้
โดย แป้นแป้นปู้เท่าไรเข้ามาส่งแต่ละเทือนาเศร้าบ่
ไม่ล่ะ ต้องรอสองสองพอดี สิบเอ็ดแผ่น
สิบเอ็ดแผ่น
แม่น
สิบเอ็ดแผ่นทุกคนเลย แล้วก็เศร้านี่ก็ มีค่ายบ่แถวบ้านแน่ต้น นาสำในของเจ้านี่นะ
บ่มี
บ่มีแล้วไปไปปาดเอาใหม่ก่อนนะ
บ่มี
โดย
ปาดเอาใหม่เจ้าได้
ได้เอามาขาย
ต้นเช้าพัดบ่
ว้าวคุมือนี่บ่มีแล้วมีต้นละแสนนะคุมือ
ต้นละแสนพุ่น
แม่นล่ะ
ต้นละแสนก็ซ้ำเจ้าปาดให้แล้วต้นหน่อยๆหนึ่งเศร้าหน่อยๆก็เศร้าละแสนเขาขาย
ไม่อยากมีมีแต่สั่งมันใหม่นะ
อ๋อ
ใช่เลยเนี่ย
ยอมเนาะ
ยอม
อ๋อ
ก็ก็
ไม่ช่างไม่เจ้าฮะ
ไม่จิก
ใกล้บ่แหละ
เอาก็ทางใกล้ๆใกล้บ้าน
ใกล้บ้าน
อ่า
ต้นละแสนเบิ่งมาถึกอยู่จักต้นหนึ่งต้นสองต้น
สี่ต้น
สี่ต้นสี่แสน
สี่แสน
จะปาดเป็นบ่อยต้น
แสน
ต้นนี้ได้บ่ต้นนี้
ได้
สั่นโพด
สันโพดเนาะ
นี่
สันโพด จะว่าจักเม็ดจะแทกเบิ่งดู
สามเมตรห้าสิบ
สามเมตรห้าสิบ
สามเม็ดห้าสิบบ่อย
โดย
อ๋อ ก็คือทั้งเฮาจะบ่ได้จ้างสร้างทุกคนให้ต้นเฮ็ดเอง
อืม
พ่อเพิ่น ได้อยู่รอดก็ว่าแมนสองมาเฮาสวยพอบรรเทาหั้นนะ
นั่นนะ
สวยไปว่าเพิ่นมีสำนีเฮาอยากให้เพิ่นดีกว่าเก่าไปหั้นนะ
นั่นนะ
และหลังจากนั้นก็ให้เพิ่นหาเองแม่นบ่ไอ้ต้น
โดย
หาเองหั้นแหละอ้าย คอยเฮ็ดคอยสร้างไปทุกคนเลย
เออก็ดีแล้วก็สวยตัวนี้
โดยได้สำนีก็ถือว่า
น่า นั่นแหละ
บุญมีแหละเนาะ
มันนี่แหละแต่อันนี้มันรอดแล้ว
โด อืมได้น้องได้น้ำได้อันนั้นแหละเนาะ
พอแห้งก็จะได้ แม่นล่ะ
เอาจากได้ก็ขอบใจสร้างเด้อ
น้ำ ได้ได้ได้
ขอบใจหลายๆ
เอา
ไปไปเบิ่งเต้าจะไป ทุกคนเลยเพิ่นขยันขันแข็งได้ไอ้ต้นได้ไหน โอ้บกเมื่อเช้านี่บกกับเมียติ อ๋อ เมื่อพาขนาพ้นก็เริ่มมาหลายต้นเลย คอยกะสิเริ่มกลับบานแล้ว ตลายทุกคน มันบุลมบ่ไอ้ต้นนั่นนี่ฮะ บุลมเอาอีหยังอันนี้คือหยัดไว้อันนี้หยัดไว้ช่างอันนี้ฮะ
บัน อันนั้นมันเอาควันมันออกเลย
ฮะ บอนควันมันออก
โดย
โอ้ แหงแล้วบ่นี่ฮะ
นะ
ยังทุกคนเลย ใช้จะเอาดินในนี่เลย
โดย
ปาดโถมาบ่ทันทุกคนเลย อันนั้นหูแป้ว
โดย
บัดอันนี้ได้สันในต้น
ผู้ควันมันออก
อ๋อควันมันออกแบบนั้นเนาะ
โดย
เต้านี่ไงกว่าเต้านั่นได้เนาะ
โดย
เจ้าคิดว่าคันแกะนี่สิได้จักสอบอ้ายตัวนี้
ได้เลยสามสิบ
สามสิบ
โดย
ป๊าดโทษทุกคน ได้สามสิบเพิ่นว่าเนาะ น้ำมันหมดแล้วติ
หมดนะ
หมดแล้วเนาะ
โดย
เอากระตุกมาให้คอยเด้อ
โดย
เพราะว่าสิซื้อน้ำมันให้เพิ่นอีกทุกคนเนาะคันว่ามามื้ออื่นเนาะ โอ้อันนี้แห้งคักเลยเนาะอ้ายบัดนี้หน้าเลยเนาะ
โดย
ใส่เบิ่งดูเจ้าดังไพ่แบบใดนี่ฮะ นั่งแบบนี้เลย
โดย
อืมทุกคนเลย จากนั้นก็สู้ๆเด้ออ้ายเด้อ
โดย
เอาคือมีซ้ำปองเลยบัดนี้
มีเขาเจาะไหม
แต่เก่าคือว่าปองเดียว
โดย
มันบ่ไหมไว้โพดว่าซ้ำปองนี่ไอ้
โดย
อ๋อทุกคนได้เพิ่นเฮ็ดซ้ำปองก็ได้นี่ เพิ่นว่าเพิ่นเจาะใหม่ เพิ่นพาวจะแกะให้มันแล้วไวๆแม่นบ่
โดย
แต่ว่างามไม่ลิสูดินตัวนี้บ่ได้อ้าย อันนี้จะเป็นดินดากเนาะ
โดย
จะเป็นดินดากทุกคนเลย ลืมถามสางเลยเด้ ลืมถามว่าอันไม่สี่แปดจักโตประมาณว่า เจ้าไปย่างถามเพิ่นดูเพิ่นอาจจะหูอยู่ดอกว่าไม้สี่แปดจักโต เด้อเด้อ แล้วมารายงานข่อยเด้อ เพราะว่าเพิ่นแทกเม็ดแหละทุกคนเลย เฮาให้เพิ่นเอากระตุกมาเนาะทุกคนเฮาสิไปซื้อน้ำมันให้เพิ่นเลยบืนเนาะเพราะว่าอันนี้ก็ ช่วยพ่อบรรเทาเพิ่นก็ว่าแม่นนะทุกคน ช่วยเพราะว่าเพิ่นมีอยู่มีกินหรือว่า มีที่อาศัยพักเซาแล้วก็บ่าวสัญญาก็จะได้ไปช่วยคนอื่นอีกเนาะ เพราะว่าคนที่ทุกข์ยากกว่านี้ก็ถือว่าหลายมุงหลายบอนทุกคนเลย หลายเนาะหลายพอสมควร อันนี้จะเป็นต้นเพิงทุกคนที่ไอ้ต้นเพิ่นไปหาเนาะหรือว่า ปลูกไว้เอาไว้ขายเนาะอันนี้ก็จะเป็นต้นกุหลาบเพิ่นว่าเนาะ ต้นกุหลาบนี่จะแพงเติบทุกคนแต่บ่ฮู้ว่าโลราคาเท่าไรเนาะ แต่ว่าต้นที่แพงกว่ากว่านี้ก็อาจจะเป็นต้นเพิงนี่แหละเนาะทุกคนเนาะอันนี้จะเป็นต้นหน่อย สบายดีสมใจ
สบายดี
ได้ช้านะฮะ ฮะ ใส่ใส่เบิ่งหน่อยดู
กระเป๋า
อิหยังอันนี้ฮะ
กระเป๋า
ฮะ
กระเป๋า
โอ้มะกอกเหลื่อมทุกคนเลยเอาไว้กินเพิ่นว่า ได้ยังนะฮะ นะ ป้าถอลูกเพิ่นสามคนได้เนี่ย ญาติบ่นางอะนะฮะ เอาสบายดีสบายดี
สบายดี
เออเฮ็ดยังได้เด้ฮะ
สาม
ตานเที่ยว
วันจันทร์
เตือนตานเที่ยว อืมสายแสบบ่เบิ่งเบิ่งดู โอ้กินหมักกอกเหลือมเด้อทุกคนนี่ พาหมักกอกเหลือมมาไว้กิน อ๋อเพิ่นจะจิ้มจิ้มจิ้มไว้ ใส่ถุงย่าง โอ้หมดผ้าขนาพ้นก็เริ่มมาแล้วทุกคนได้บ่าวสัญญาก็สิเริ่มได้กลับแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาก็ย้านฝนตก ห้ามตามถนนหนทางเนาะมันก็จะลำบากเนาะทุกคนเนาะ โอ้ ไปได้เอื่อยดีใจบ่
ดีใจ
สิได้อัน เฮือนใหญ่กว่าเก่าแล้วเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ยสิได้เฮือนใหญ่กว่าเก่าก็สิให้ผัวเพิ่นหั่นแหละเฮ็ดคอยเฮ็ดไป
โดย
เฮ็ดกับเอื้อยหั่นแหละเวลาว่างก็แอมไปนำเวลาบ่ว่างก็เฮ็ดเต้า
โดย
ช่วยบรรเทาความทุกข์เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยถือว่าเพิ่นก็ขยันขันแข็งไปได้งามอยู่บ่หมักถั่วหมักแตง
มักแตงกับมะงามมักถั่วงาม
หมัก
ฮะ
หมักถั่วสิดอกแล้วหมักถั่วฮะ
ย่าง <laughs> ยังบ่ทันได้ดอก
ยังบ่ทันได้ดอก
โดย
อ๋อคิดว่าดอกแล้วได้ยังเนาะ
ย่าง
โอ้ถูกคนใด คิดว่าสิดอกแล้วยังเนาะ
ย่าง
มันขึ้นสูงส่ำใดเลยเอ่ย
สูงส่ำนี้ละ
อ๋อสูงส่ำนั้นเนาะ
โดย
เอาบ่พุย
อ้าว
เอา
โดย
บืนบ่าวสัญญาสิซื้อพุยมาเลยเด้อ
โดย
ทุกคนใด ทางผัวเพิ่นไปถามทางสางเนาะว่าไม้สี่แปดจักโต บืนบ่าวสัญญาสิจดเป็นรายการบ่าวสัญญาก็สิไปไล่อยู่เพื่อนแหน่เนาะทุกคนเนาะ
โดย
เพราะว่าไล่ว่าตัวใดแหน่อัน พ่อตัวใดแหน่บ่พ่อเพิ่นว่าไปได้อ้าย
ห้าสิบ ห้าสิบต่อ
ไม้สี่แปดห้าสิบโต
โดย
โอ้เอานะอยู่ก่อน ทุกคนได้ ก็คือแป้นนี่แป้นปูสิบเอ็ดแผ่นเนาะเพิ่นว่า
โดย
แป้นแอมนี่แปดสิบเนาะ
โดย
และก็อันไม้สี่แปดเท่าไหร่ก็
ห้าสิบ
ห้าสิบ และก็ไม้สียั่วนี่ก็ หนึ่งพี่น้องแล้วก็ต้งนี่ก็ เก่าเนาะ
โดย
โอ้โธ่ทุกคนเลย คันไหลร่วมแล้วก็สิมืดหลายหลานเติบหน่อยเนาะ
โดย
บ่าวสัญญาคิดว่านี่เทิงเศร้าผอมทุกคนมืดเล่มมุงเก่าหลานชิบหลาน พุ่นและอ้ายเอ้ย เก้าล้านสิบล้านพุ่นแหละ ไปได้ดีใจบ่สิได้เฮือนใหญ่กว่าเก่าเลย
ดีใจ
ดีใจเนาะ
โดย
จังได้ก็สู้ๆได้เด้อ
โดย
เวลาที่บ่าวสัญญามาส่งใหม่แล้วให้อ้ายคอยเฮ็ดคอยแป้งไปหั่นแหละเพราะว่าเฮือนเฮาเองแม่นบ่
โดย
คันเฮาบ่เฮ็ดไผสิเฮ็ดเพิ่นช่วยส่ำนี้ก็ถือว่าสาธุเนาะ
โดย
เอาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะจังได้ก็ฝากไปติดตามคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้กลับก่อนเนาะสิได้ลาจากไอ้ต้นและเอื้อย แบ้นเพิ่น เอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเอาสบายดีอ้ายสบายดีเอื้อยสบายดี
สวัสดี